สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาใจซอย เออ เอา เออ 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 ย้ายข้างพ้น ข้างพ้น
ไปข้างยงนะ
เดี๋ยว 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 ข้างพ้น ข้างพ้นน้ำ
สงสัยพี่ดีนี่กำลังสิเตรียมเมนู
โอ้โห โอ้ย เออ เอาออกแฮงได้ไหม โอ้
หลังสิหักแล้ว มานี่ มานี่ คนต้นเรื่องมานี่ มานี่
เอา ก็บอก 69 เอา 69
เฮ็ดผมได้แล้ว เฮ็ดจังได๋สิไง อย่าไปที่
โอ้ เออ เอาฮ้านมิกไว้นี่ละท่าน แป๊บนึง
เดี๋ยว สายอยู่ข้างหลังนี่ เนี่ยสายออกก่อน
เออ สอง เออ โอ้ย พี่น้องไหลมาแล้วบัดนี้
อยู่ด้านนอกนะครับ เรียนเชิญนะครับ ซื้อบัตรเข้างานได้เลยนะครับ ซื้อบัตรแล้วแสดงบัตรเข้างานได้เลยนะครับ
เจ้าไปท้ายเบิ่งดูของเจ้าที่เจ้านับไปอะ มันเกินไปเท่าไหร่
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่หน้าเวทีนะครับ ที่นั่งอยู่ในเสื่อนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจบัตรนะครับ ตรวจแสดงบัตรนะครับ ใครไม่มีเจ้าหน้าที่มีขายนะครับ
บ่ได้มาแต่บ่หลับบ่นอนครับ ทุกแผนก
ที่
มาฮอดเอฟซี โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ บ่ต้องก้าวเลย เจ้ามือหลังอะ
มือหลังยานะเดี๋ยว พาหมูยากเนี่ย
เบิ่งเอา คุณน่ะ ผม
โอ้
กลายเป็นผมแล้ว มาที่นี่
เจ้าไปถ่ายรอยดู
เออ
ไปถ่ายหอยดู
อาจารย์เต้นนึงซับเนี่ย
เออ เออ
ถ้
าของมาคุมนี่ประมาณ 80 มันยังไล่ทางใช่ไหม
ก้าวก้าวแล้วแล้ว
โอ้ย
ขนาดก้าวมาไกลเลยเนี่ยนะ เนี่ย
นี่ของผมมันต้องแบบนี้
โอ้ย
ไอ้คมมันก้าวด้วย
โอ้ยล่ะ บักเต้งมันรู้เลี้ยงรู้เล้าอย่างนั้นเขาไม่บัก โอ้ย หักคอก
พูดเลย ปูตามที่ใช่ปะ
ไอ้ มันเคยเป็นอยู่ตัวนี้
สัญญาณ สัญญาณมันโผล่มาอยู่
เฮ้ย คุม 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 คุมเอ้ย คุมเดี๋ยว พุ่น เอียงอีกพุ่นอ่ะ เอาอีกแล้ว พุ่นอ่ะ จัก
มันเอียงจริงมัน
นี่ครับ คอนเน็กชันเขาแม่ เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยครับ มือหลังอย่าก้าวเด้อก้าวไก่ไปนะ ผมบอก เกี่ยว
บอกเพื่อนก่อนนะอย่าก้าวนะใครก้าวใครก้าวใครก้าว
ใส่ชิโพแตกเดี๋ยว
ใครก้าวใครก้าว
โอ้มือหลังก็ต้องนะเจ้าอ่ะ ผมจัดการเอง
มาอยู่วิธีกับเกียงเนี่ย
บอกแล้วจะกินหลาย
ฮ่า
ๆต้มปลาอะไรอยู่หลาย
กินต้มปลานี้หลายไปแล้วเชียวแล้วนะ ครับพี่น้อง เลาะวิวาทปรับ1 ล้านบาทค่าหมอลำ300,000ครับ
สายสัญญาณแม่ว่าให้เอาสายสัญญาณมา สายสัญญาณแม่
เอาก็มือไข่ก็เนี่ยไหมอย่า มันจะเป่าก็มือไข่นะ
หนึ่งค่าหมอลำ300,000 ยาออกมาได้มึงอ่ะไปเข้าหลังฉัน
เดี๋ยวพอเรา
ครับ มามาเร็วเร็วเร็ว
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
เอากับเขาพอเนี่ย
ครับ ครับพี่พรเร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณจะขอว่าเด้อ
สุกี้สุกี้ขึ้นหมอวัดนั่นเด้อครับผมอันนี้สอนครับ อันน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ไปข้างรถไปข้างรถขอบคุณครับ
สุดยอดเลยครับ เข้าไปบ่เข้ามาบ่ เอ้าได้เข้า เดี๋ยวเอาเขาไม่ได้ใส่ประตูให้จินะ เข้าทั้งบุญได้ไหม
ว่าเป็นหยังจะบอกกะ
เอามาเลยครับมาเลย มักผู้ใดมักผู้ใดเข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมพาไป มาเลยมาเลย รอดนี่ก็ได้ครับ รอดนี่ก็ได้ หรือสิล้อตอนบอดมา ครับ <laughs> อะไรครับ
ครบกันนะครับหม้อเดียวนะ
มันกระบอกคู่กันแล้ว
มันครบเนาะบ่ครบดอกเนาะ
คนหลายเด้เอาให้แต่อันคอนไว้เตี่ย
บ่แล้วกินน้ำ
ทางวงอ่ะทางวงมัน300พื้นนี่
บ่ น้อยสิ เดี๋ยวไปเอามาอีก
ครับ
เอามาหลายอยู่
ครับ
ในถังน่ะเอามาหลาย แต่เราจะถามว่าจะพอไหมประมาณนั้นประมาณอากาศดูว่าอีกกี่หม้อประมาณหม้ออย่างเงี้ยหม้อตอนนี้
อีกหมอนึงก็ได้ครับ
หม้อนึงเนาะ
ครับ
พออยู่เนาะ
ครับ
สิให้ได้กิน
เพราะว่ากับข้าวครัวก็มีกินพอ โอ้ให้พอแท้ๆบ่พอแล้วหาหมอกัน <laughs> คู่กัน
หาหมอใหญ่เดี๋ยว
เอ้ย พอได้เสาชิดอยากไปอึ วาย บอกแม่แล้วมาเบิ่งไหมหมอนึงมันไปแล้ว โอ้ย ไปแล้วหมอแรก
เราจะไปอาบน้ำ
อืม
ประดับเป็นเรื่องจอประดับมาเด้อประดับ
เอา
ประดับบอยอ่ะ ไอเบียร์เลย
โอ้ กินเราเลย โอ้ฝากข้าวเนี่ย หมอแรกเบิดแล้วเด้อ โอ้ย มวนครับพี่น้องเอ้ย มวนทั้งเมื่อย บัดคลิปได้มาลงตอน ค่ำบัดเดียว คาจะนอนพี่น้องเอ้ย อาการลูกน้องโลเล่โลเล่กัน อาการบ่ดี
ไม่ได้ตัดไม้ใหม่เลยดิ
โอ้ย
มีเวลา
ลืมข้าว
<laughs>
นี่โอเค นี่ก็ให้เพื่อนเราก็ได้ว่าอย่าง ทำไปแล้วว่า
เออ เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ